สวัสดีครับทุกคน วันนี้พามานอนโรงแรม S สามสิบเอ็ด นะครับ S สามสิบเอ็ด Sukhumvit นะครับ ตอนนี้เปิดห้องสักครู่ เรามาดู โอ้ มีน้องหมีด้วย นะ อันนี้เป็นสำหรับห้องนอนคนเดียว นะครับ ยังไม่เคยมานอนที่นี่เลยนะ ต้องลองเทสก่อน โอ้ไหม ว้าว ทุกคน เปิดเข้าห้องมา ก็มีน้องหมีด้วย น่ารักนะครับ น่ารักจังเลย แล้วก็ โอ้โห มีเคาน์เตอร์ เอางี้ เดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่หน้าห้องกันดีกว่าครับ มีอะไรบ้างนะ มีไมโครเวฟครับผม นะ มีซิงค์ล้างจานนะครับ โห เหมือนห้องสูทเลยเนาะ ว้าว นะ นี่คือของที่อยู่ในตู้เย็นครับ อันนี้จ่ายเงินนะครับ ไม่ใช่ฟรี นะ นี่ถ้าน้ำดื่มฟรีอยู่นี่ครับ สองขวด <laughs> นี่ นะครับ อันนี้จ่ายเงินนะครับ นะ แต่ว่าก็เป็นบริการถ้าเราขี้เกียจ นะ ออกไปซื้อ อันนี้อยู่ที่โรงแรม S สามสิบเอ็ด Sukhumvit ครับ อันนี้เขาเรียกอะไร อ๋อ โอเค น่าจะเป็นเกี่ยวกับ ที่ทำกาแฟ อันนี้ไม่มีอะไร อ่า สำรวจให้หมดนะครับ มีอะไรบ้าง อ่า มีจาน เผื่อเราอยากเอาอาหารมาทาน โอเค นะครับ เราดูตั้งแต่ข้างหน้าดีกว่าเนาะทุกคนเนาะ นะ นี่เป็นห้องดีลักซ์นะครับ อ่า อันนี้เป็นห้องดีลักซ์ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำครับผม เดี๋ยวป้า ลองดูนะครับ ถ้ามัน work เราก็ค่อยปรับเป็นห้องใหญ่ในรอบหน้าที่เรามานะครับ โอ้ อันนี้เป็นพื้นหินอ่อนครับ แต่ก็ต้องระวังลื่นนิดนะครับ นี่ครับ ห้องน้ำไม่มีอ่างนะครับ และเกิดชอบมีอ่างก็จะเป็นห้องใหญ่ขึ้น แต่ชอบอีหมีอ่ะ น่ารักจังเลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่ะ นี่ครับ น่าจะเป็นอะไรวะ ใบเสร็จไว้หรือเปล่านะครับ โอเค ของเราเยอะมากทุกคน ว่าจะโชว์เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์เลยบ่งามเลย เอาลงกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง อ่า อันนี้ก็ประมาณ สองพันแปดร้อยแปดสิบห้า นะครับ ต่อคืน อันนี้ไม่ได้จองใน Agoda นะครับ อันนี้คือจองกับโรงแรม นะครับ ก็จะมี ที่นั่ง เออ ชอบ จริงๆ ห้องนอนคนเดียวก็ ก็ถือว่าพอดี นะครับ เอ้ยหมีเสร็จฉันแน่คืนนี้ เออ โต๊ะนั่งทำงาน อุปกรณ์ก็เก๋มากเลย สระว่ายน้ำเลิศมากแต่แบบเขินน่ะ อยู่ที่นี่เขามาเช็คอินที่ชั้นแปดนะครับ อ่า เช็คอินที่ชั้นแปด แล้วก็ที่จอดรถก็ไปจอดที่ชั้น M ดูซิ ว้าว โอ้โห พอทำงี้สวยเลยทุกคน บรรยากาศดีดี ตรงข้าม Emsphere ครับทุกคน โรงแรม S สามสิบเอ็ด Sukhumvit ตรงข้าม Emsphere นะครับ ห้องธรรมดาเนี่ยคือ สองพันแปดร้อยแปดสิบห้า นะที่ป้าจอง แต่ว่าทุกคนก็ดูราคาโปรโมชั่นเอาแล้วกันนะครับ เวลาที่ทุกคนมานอนนะครับ ห้องดีอ่ะ สะอาดดีนะ ไม่มีแบบกลิ่นเหม็นพรมนะครับ บางบางโรงแรมจะมีกลิ่นเหม็นพรม อันนี้อะไรมาส่องดูซิพ่อแม่พี่น้อง Panasonic เครื่องเล่นอะไรวะ โอเค มันมีเครื่องเล่นด้วย มันเขียนว่า ซี ดี ซี ดี เอฟ เอ็ม โอเค อ่าเราจะเจอหน้าเราครับทุกคน นี่ครับ อันนี้ก็เป็นมุมแต่งหน้าแต่งตาดีอ่ะ เออ ตอนแรกนึกว่าบันได แต่ถ้าเกิดว่าเป็นห้องที่มันเป็นห้องสูตรขึ้นมา มันก็จะมีบันไดขึ้นไปครับ แต่พอดีนอนคนเดียวก็เลยไม่คิดว่ากูจะบันไดมีบันไดทำไมนะครับ และอีกอย่างก็สอนทั้งวันด้วยนะครับ ไม่ได้มีเวลาใช้เอ่อสวิตในห้อง ก็เลยเอาเป็นห้องเล็กแทน เดี๋ยวรอบหน้าอาจจะลองนอนห้องที่มันเป็นพาโนรามาดูนะครับ ที่แบบว่ามันเห็นวิวเยอะๆนี่ครับ ถ้าเป็นห้องที่แบบมีบันไดมันก็จะเป็นบันไดขึ้นไปตรงนี้แหละ แต่นี่ไม่มีมโนเป็นบันได เออดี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 ชอบอีเนี่ย ทุกคนชอบอีเนี่ย เออ อันนี้เป็นโรงแรมห้าดาว ย่านสุขุมวิท มีเซฟด้วยนะ เผื่อใครอยากเก็บเงินเก็บเงิน เก็บแล้วเอาออกน้ำเด้อ ลืมเด้อ <laughs> เออ มุมอัดคลิปเยอะมาก ชอบประทับใจ เลิศนะ ถ้ามานอนรอบนี้สองคืนนะครับ ถ้าใครชอบบรรยากาศ ก็มานอนที่นี่กัน พอดีโอป้ามาจัดสัมมนาที่โรงแรมนี้นะครับ ในรอบนี้ ก็เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ ถ้าชอบแบบปาโนมาก็ได้ โอ้โห มาได้ละ พุงออก ออกจากกล้องก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นรีวิวห้องนะครับ คร่าวๆ มาดูได้ดูได้ อ่า ค่อยๆแพนให้ดูนะครับ โอเคนะครับ นอนคนเดียวถือว่ากว้างนะ แล้วก็ accessory ของเล่นเขาเยอะชอบอีหมี เออ อยู่บ้าน built-in แบบนี้ได้ไหมเนี่ย คือพ็อปเขาเยอะอะ มีที่ล้างมือข้างนอก จ้าเอ นะ มีที่ล้างมือข้างนอกด้วยนะครับ มีที่ชั่งน้ำหนัก <laughs> กลัวเลยไม่กล้าชั่ง นะ โอเคมีอะไรให้บ้าง อ๋อเขาให้เราแปรงฟันข้างนอกใช่ไหมทุกคน มีแปรงสีฟันมีครบเซตเนาะตามแบบของโรงแรม สบู่เก๋มากเลยนะทุกคน อืม เลิศ อืม อ๋อโอเคเพราะว่ามันมีแต่ห้องน้ำข้างใน ล้างหน้าข้างนอกเอา โอเคกล้องมันเบลอๆนะครับทุกคน นี่ก็เป็นรีวิวห้อง deluxe นะครับของโรงแรม S สามสิบเอ็ด Sukhumvit นะครับ นอนคนเดียว นะหรือนอนสองคนก็ห้องนี้ก็โอเค สองพันแปดร้อยแปดสิบห้า ดูตามโปรโมชั่นเนาะในแต่ละรอบที่คุณจองแต่รอบหน้าเดี๋ยวป้าลองนอนห้องใหญ่ขึ้นนะเป็นห้องพาโนรามาครับมันก็จะแบบเห็นวิวตึกนู่นนี่นั่น พอดีไม่ได้ใช้ห้องเยอะนะ แค่นอนคืนนี้แล้วก็สอนนะครับนอนแค่สองคืนเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นใครชอบก็ ค่อยไปเอฟกันนะจ๊ะ ห้างที่ตรงข้ามกับ Emsphere ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม S สามสิบเอ็ด Sukhumvit ครับ ตรงข้ามกับ Emsphere นะเดินไปห้างง่ายๆสุดยอดเลยนะอยู่ใกล้แหล่งเลยนะเนี่ยนะครับอยู่ใจกลาง นะโรงแรมนี้ก็จะตรงข้ามกับ Emsphere นะครับแล้วก็ Holiday Inn นะครับนี่คือบรรยากาศ ปั๊บปั๊บปั๊บ วันนี้นอนนี่ครับผม น่ารักน้องหมีน่ารักอ่า นี่ ห้องของเรา เออห้องแม่งกว้างอ่ะเออแล้วก็ ไม่มีกลิ่นฝุ่นเลยอ่ะทุกคนเข้ามาสะอาดสะอาด ชอบตัวนี้ครับผม ชอบตัวนี้ครับผม นี่ พี่หมีน่ารักมากเลย ทุกคน ว้า อืม